สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนรักสัตว์เลี้ยง และว่าที่เจ้าของธุรกิจทุกท่าน วันนี้ Pawtry จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวในโลกธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง ทุกวันนี้กระแส Pet Humanization หรือการดูแลสัตว์เลี้ยงเหมือนสมาชิกในครอบครัวกำลังมาแรงสุดๆ เลยนะคะ เจ้าของหลายคนยอมลงทุนเพื่อให้น้องหมาน้องแมว มีสุขภาพที่ดีที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าอาหารคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมวิตามินในอาหารสัตว์เลี้ยงถึงยังคงคุณค่าได้นานทำไมน้องๆ ถึงได้สารอาหารครบถ้วนตามที่เราคาดหวัง วันนี้เราจะมาไขความลับของ Vitamin Stability หรือการคงตัวของวิตามินในอาหารสัตว์เลี้ยงกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะเริ่มต้น หรือพัฒนาธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงของตัวเอง เพราะนี่คือหัวใจของการส่งมอบคุณภาพ และสุขภาพที่ดีให้กับน้องๆสี่ขาเลยค่ะ ในวงการอาหารสัตว์เลี้ยง วิตามินเปรียบเสมือนสารอาหารมหัศจรรย์ที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงผิวหนังและขนให้สวยงาม แต่วิตามินเป็นสารที่ค่อนข้างอ่อนไหวค่ะ มันสามารถเสื่อมสลายได้ง่ายจากปัจจัยต่างๆ เช่น ความร้อน แสง อากาศ หรือแม้แต่ความชื้น ลองนึกภาพดูนะคะ อาหารสัตว์เลี้ยงของเราต้องผ่านกระบวนการผลิต ทั้งการผสม การอัดเม็ด การทำให้แห้ง และการเก็บรักษา กว่าจะไปถึงมือน้องหมาน้องแมวที่บ้าน ถ้าวิตามินไม่คงตัว พอน้องกินเข้าไป ก็อาจได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนตามที่ระบุบนฉลากได้ค่ะ แล้วผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงมืออาชีพอย่างเรา จะทำยังไงให้วิตามินยังคงคุณค่าได้ยาวนานที่สุดล่ะคะ พวกเราในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านโรงงานผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงมายาวนาน ขอแนะนำ 3 เคล็ดลับสำคัญดังนี้ค่ะ 1. การเลือกใช้วิตามินที่เสถียรหรือ stabilize วิตามิน ปัจจุบันมีนวัตกรรมในการผลิตวิตามินที่ถูกเคลือบด้วยสารบางชนิด เพื่อป้องกันการเสื่อมสลายจากปัจจัยภายนอก เช่นการเคลือบวิตามินซีด้วยไขมันทำให้วิตามินทนความร้อนได้ดีขึ้นในกระบวนการผลิตอาหารเม็ดค่ะ การเลือกใช้วิตามินฟอร์มนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยค่ะ 2. การควบคุมกระบวนการผลิตอย่างเข้มงวด อุณหภูมิ เวลา และความดันในขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่การผสม การอบแห้ง มีผลโดยตรงต่อการคงตัวของวิตามิน โรงงานที่มีมาตรฐานจะมีการตั้งค่าและควบคุมปัจจัยเหล่านี้อย่างแม่นยำ เพื่อลดการสูญเสียวิตามินให้เหลือน้อยที่สุด เรามีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษา และวางระบบการผลิตที่ได้มาตรฐานในจุดนี้ค่ะ 3. การจัดเก็บและบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม หลังจากผลิตเสร็จแล้ว การเก็บรักษาในสภาวะที่เหมาะสม เช่น การบรรจุในถุงที่ป้องกันแสงและความชื้น และการเก็บในคลังสินค้าที่มีการควบคุมอุณหภูมิ ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยยืดอายุการคงตัวของวิตามินได้ค่ะ จะเห็นได้ว่า Vitamin Stability ไม่ใช่แค่เรื่องของส่วนผสม แต่มันคือศาสตร์และศิลป์ในการจัดการตลอดห่วงโซ่การผลิต เพื่อให้มั่นใจว่าสัตว์เลี้ยงจะได้รับสารอาหารครบถ้วนจริง ๆ เพราะเราเชื่อว่าการเริ่มต้นธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่การสร้างกำไร แต่คือการส่งมอบความสุขและสุขภาพที่ดีให้กับสมาชิกในครอบครัวสี่ขา เปลี่ยนความรักสัตว์เลี้ยงให้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนไปกับเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ